ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องคนใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้า สาวข้างคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นไอ้มา บ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ คือใจแท้แน่จนว่ายังเสียแล้วก็แก่เจ้าลอง ละเด็กพัดมาพอ อายมารอไปน้ออยู่ข้างเด้ง
ถ่ายขึ้นมาเลยครับ
นัดกันอยู่ข้างซ้ายเด้อ นัดกันอยู่ข้างซ้ายเด้อก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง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 อะเด้งดึง ตกแต่เรื่องไอ้มีคู่แล้ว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 ใจแก้วให้บ่เศร้าใจใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกแต่เรื่องน้องมาหยุดเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องคนใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้า สาวข้างคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่สาวแต่สายบ่เห็นไอ้มา บ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ คือใจแท้แน่จนว่ายังเสียแล้วก็แก่เจ้าลอง ละเด็กพัดมาพอ อายมารอไปน้ออยู่ข้าง
เอาขอเสียงคนบ่มีผัวได้แล้ว
นัดกันอยู่ข้างซ้ายเด้อนัดกันอยู่ข้างซ้ายเด้อก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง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 อะเด้งดึง ตกแต่เรื่องไอ้มีคู่แล้ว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 ใจแก้วให้บ่เศร้าตั้งใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาหยุดเกินสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อายเออ
ขอฝากศิลปินตัวน้อยๆครับอีกสองคนนั่นคือ น้องวีต้าปวีธิดาและน้องนาวา ปาสกุลเสียงวิหกครับ
กอดอุ่นเดือนหกยามฝนตกพรำพื้นนอนดียืนตาอื่นจนใจเจ็บหนาวคักแน่นอนบ่เห็นเปล่าให้ยองยาวตัวลงมาน้องกอดอุ่นอ่อนน้องหอเจ้าผู้ต่อตะละนอนอเดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงด้วยจุดบังไฟแสนน้องดียืนคอเงียนแนมบังแผนพื้นต้นคิดว่ามันเสือบ่ได้สาธุสายอ่อนคำว่าจะตั้งแม่น้ำคำมาว่าสัญญาให้เขาคือเก่า
อันผู้ใดถ่ายรูปกับหลานแล้วสลับสับเปลี่ยนให้ผู้ข้างหลังออกมาน้ำเด้อแม่แม่เด้อ
เสียงดังตังดังตังดังตังตะลาดังตังมาลุกผู้มาเพื่อนวิ่งสนั่นเสียงดังตังมาลุกผู้มาเพื่อนวิ่งสนั่นพุ่งทะยันไว้ใจคือหักกะเดอาสันสายคือจังไอถือใส่ตับใจแก่สลายน้อละตั้งแต่ผู้ใดพี่ชายลืมเฮาเรื่องของหัวน้องเขาบอกของคุณเขากระเทือนยังไว้นางเต่าหัวหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสองสองถึงฟ้าไปอยากมีหัวใจใส่บังไฟลอยฟังเงียบโลกลาลงลมลงลงในฝ่าน้ำตาเล็ดลอยลาลอยลอยไปเขาใจไอ้ลูกลงทำได้เที่ยวเอาเที่ยวส่งลงคารมบ่สมคำจา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวยโสยืนโหยืนโห พี่น้องสังกาก็เดิน ใจสะเทือนบอกมีมองมวน เกินพวนเดใจนาง อาถึงยังถึงกำส่วนแขน ต้อยแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเข้ามันหวนใจเหงาหักเข้ามันหวนในสายน้ำพรวนไหลเลื่อนไหลลองไหลยาวๆลงที่ของน้องของเอ้ยของน้องของน้องจะลงห้องแม่ต้องเสียงอยากฟังเสียงหัวใจมันห้องถึงใส่ทอบังไฟเสียงจุดให้จะอยู่หัวใจของอายกับหัวใจชายมันคำ น้องเจ็บจนช้ำบ่ลืมได้ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากคุณแม่บ้าน
เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อ
คุณยายแดงนะคะด้วยนะคะ
น โรงเรียนอนุบาลเสียงวิหกเปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ
สานต่อกับผู้อำนวยการ บอสดุพนิจพล คนหลายผัว
พวกกูเมื่อยดิ พวกเป็นตัวหลายสา
เอาไม่ได้หลายเตีย มีคนเดียวเตีย
ว่าหลายดอก แมน โอ้ยนอนางนอนางขอหอมแก้มตะสองในสองที่พ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มตะสองในสองที่พ่อได้อยู่บ่ตาได้นอละบักมาได้ที่ขอน้องแต่งงานบ่ต้องยันเรื่องอื่นเรื่องสาวบ่ต้องยันเรื่องอื่นเรื่องสาวขอตะสองในสองแล้วไปขอหอมแก้มเนี่ยเป็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นเนี่ยเป็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นบังเอิญพบพ่อตาจงประสานเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดแก้มที่ขาวสนวลหากแดงเลยน้องใจที่จ้องจะเป็นผัวกอดไก่ใจที่จ้องจะเป็นผัวกอดไก่ขันบุญลายได้เป็นผู้น้องผู้น้องที่หอมแก้มทุกคืนขึ้นมือเศร้าไอ้สิลุกมาหอมมาจากงานยามใดไอ้สิหอมนางเจ้า
มา
บ่แม่นหมอเดาเดอละโยบ่แม่นหมอเดาเดอละเบิ่งออกอยู่นะแก้มเจ้ามันดีแก้มดอกเอิญแก้มปีลีแก้มดอกเอิญแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มบานเงินมาคำได้เมียงามตะหาเงินเก่งโยเมียงามตะหาเงินเก่งยามแก้มจะเบ่งหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้สิตู้บ่เศร้างานหนักไอ้สิตู้บ่เศร้าพี่เห็นแก้มเจ้าไอ้สิตู้บ่ถอยเลยลอยใส่สองพวงแก้มเลยลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจส่วนแก้มมันซ้ายผัวไปหาเงินเขาจะเงินแก้มมันนี่คือว่าเขาจะเงินแก้มมันนี่คือว่าขึ้นได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไผ่บ่สำคัญการหอมแก้มไผ่บ่สำคัญหอมเราไปเหตุงานที่มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเงินใส่ สา
เอา
ใส่จักบาทกันนะ
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินควมปลายหัว ผู้ใดบ่ทันมีผัวส่งเสียงได้แล้ว จุ่มนี่มาห้องแห้ง
สากูก็อยากกรีดอยู่ดิ
สิมาเกลียดอย่าง เฮ้ย
บ่แม่นหมอเดาเดอละโยบ่แม่นหมอเดาเดอละเบิ่งออกอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มดอกเอิญแก้มปีลีแก้มดอกเอิญแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มบานเงินมาคำในเมียงามตะหาเงินเก่งโยเมียงามตะหาเงินเก่งยามแก้มจะเบ่งจะหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้ที่ตู้บ่เศร้างานหนักไอ้ที่ตู้บ่เศร้าพี่เห็นแก้มเจ้าไอ้ที่ตู้บ่ถอยเลยลอยใส่สองพวงแก้มเลยลอยใส่ สองโปรแกรมได้แต่แนมแล้วบรรยายแนมผัวไว้ผัวนอกใจแนมผัวไว้ผัวนอกใจส่วนแก้มมันได้ผัวไปหาเงินเขาจะเงื่อนแก้มมาเงินคือว่าเขาจะเงื่อนแก้มมาเงินคือว่าที่จะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มให้บอสำคัญการหอมแก้มให้บอสำคัญขอต้องไปเหตุงานจะได้มีเงินใส่ เฮ็ดให้พี่ น้องเอ้ยใส่
เอาบัดนี้พาพี่น้อง ไปเที่ยวบุญเดือนหกเอาบุญบังไฟ สัญญาบุญเดือนหกกับน้องนาวาฟ้าสกุลจ้า
โอฮะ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 โอ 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 โอ โอจะดอกสะเบงมาถึงปลายแดงก็ดวงก็ลอยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาฟ้าฝ่าของฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบอนจากไม่โดนโอฮะโอละนอ
โอ้ละนอ
เพียงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรง เฮายังหาวยังดงมายังกลุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันต่างเมืองไรโอฮะโอละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายคลามาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักหักใจอายเหนื่อย จึงมามาดินอีสานโอ้ one two three four บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกบุญบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแรงให้มันแตงเป็นน้อยตกด้วยอ้วยให้มันกล้วยเป็นวีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงคนละทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาคนละทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาเมื่อน้ำกันสักรากลับคืนมาเมื่อน้ำกันสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะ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 โอ้เจ้าว่าสาวสำน้อยช่วงก็ได้ไว้เจ้าบ่ดาวที่ทั่วเดชหัวใจปวดร้าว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 จากว่าเจ้าไปอยู่ไสให้เอาไปด้วยกันกงไอ้ยังหำหัวน้ำอยู่ดีไอ้ยังหำหัวคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า
ซ้ายต่ออีกจังรอบตรงนั้น นกแต่แต่บินความต้นสะโนด ผู้ใดโสดส่งเสียงหน่อยเด้อ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายครามาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจอายเหนื่อย จึงมามาถึงดินอีสานเดิน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟควายฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าควายฝนมันตกตกแห้งแห้งมันแตกเป็นน้อยตกไว้ไวยให้บังกล้วยเป็นปีโอโอโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงธรรมทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาคนละทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามาเล่นกันเถอะครับกลับคืนมาเล่นกับสักทีโอโอ โอ โอ โอโอ โอ
จ้า
โอ โอ ขอบคุณค่ะ
เอาเจ้าสู้ พี่น้อง
ขอบคุณเสียงปรบมือและรอยยิ้มนะครับที่มอบให้กับศิลปินขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับขอบคุณพี่น้องชาวบ้านหนองแฝก
ค่ะ
นะครับพี่น้องชาวตาดทองพี่น้องชาวอำเภอเมืองและก็พี่น้องทุกอำเภอของจังหวัดยโสธรที่ให้เกียรติมานั่งรับชมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้ขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆด้วยครับเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนผู้ใดมานั่งเบิ้งมือนี้นะครับนั่งชมการแสดงของหมอลำเสียงวิหกมือนี้กลับขึ้นไปขอให้ถึกหวยรางวัลที่หนึ่งขอให้ถึกสามตัวตรงๆสุขุทุกคนเด้อสาธุ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้องวดสี่แม่
เออ
สามสองเด้อ
เฮ้ย เขาไปเอามาแล้ว
อากาบอกพี่น้องไว้จักยังบอกแต่เลขศูนย์เก้ามันออกแต่มกราจะมาหอดตุลาผุดตัว
<laughs> นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับพูดร่วมทำบุญที่น้องๆศิลปินเข้าออกไปแพร่ปัจจัยมากเพื่อให้สมทบทุนกับวัดกับว่าอารามของเฮานะครับผู้ใดใส่นะครับใส่บาทแม่นบอ
ค่ะ แมนค่ะ
ผู้ใดใส่สิบบาทขอให้ได้เป็นล้านผู้ใดใส่ร้อยบาทให้เป็นได้ร้อยล้าน
ค่ะ
เออผู้ใดใส่เป็นพันให้ได้เป็น
พันล้านหมื่นล้านอืม
หมื่นพันล้านไปก็ว่าไปเนาะครับเนาะกันผู้ใดบ่ใส่กันแล้วแต่สิคืนเอาเด้อ
บ่นะผู้ใดบ่ใส่ทุนนะทรัพย์บ่อันนี้เพื่อกยกมือไหวเอาสาธุได้บุญคือกันพี่น้องค่ะ
เออก็ได้บุญคือกันนั่นละเนาะนะครับต้องอ่าขอบพระคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่ร่วมทำบุญกันครับเอามักลาแนะนำตัวพี่น้องครับเออมีคนล่อออกต่อเขาอยู่
สวัสดีครับน้องนาวาฟ้าสกลครับลูกสาวหลาจากอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่ด้านหน้าเวทีน้ำเด้อครับขอบคุณครับ
ครับ น้องหน้าว่าฝ่าสกลฝากพี่น้องชาวยโสได้ด้วยครับเด้อ อาอาย พี่แม่เพื่อนเอิ้นไปเอาเงินไหมลูก เขามาหาเงินได้ครับฝากไปเอา ก่อนเพิ่นสิเปลี่ยนใจ บักลาพระเอกเสียแดงไปหาอีแม่หมวกแดงๆให้ลูก
บ่บ่บ่เงิดหยังดอก
เออ
พี่น้องเพิ่นก็ได้ออกบุญออกหยังแจ้งหมอลำเนาะ
เออ
แท่งน้ำออกจากบาทมาคือได้อยู่คนบุดีก็โม
<laughs> หากว่าแทกน้ำสิเป็นหยัง
ไม่หยัง
หอละครั้งนี่แล้ว เสียงตีขึ้นหลังเวทีตึมตึมอยู่ อ่ะอีหลาบอกกับพี่น้องในลูก
สวัสดีค่ะ น้องวีตาปวีธิดาเสียงวิหก